นางสาวแรมรุ้งวรวัฒน์รองปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.เปิดเผยว่าในสถานการณ์โควิด สิบเก้า มีความห่วงใยกลุ่มเปราะบางโดยเฉพาะกลุ่มเด็กกำพร้าที่บิดามารดาหรือผู้ปกครองเสียชีวิตจากการติดเชื้อโรคโควิดทำให้ไม่มีผู้เลี้ยงดูจำเป็นต้องให้ความช่วยเหลือเร็วที่สุดและได้สั่งการให้พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเข้าไปช่วยเหลือดูแลเด็กกำพร้าทั่วประเทศอย่างเร่งด่วนและต่อเนื่องเพราะมีแนวโน้มที่จำนวนเด็กกำพร้าเพิ่มขึ้นรวมทั้งประสานภาคีเครือข่ายและอาสาสมัครบูรณาการช่วยเหลือทั้งในระยะสั้นและระยะยาวเบื้องต้นได้มอบเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นอุปกรณ์การเรียนและเงินสงเคราะห์เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนแล้วสำหรับการช่วยเหลือเด็กกำพร้าด้านการศึกษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับเด็กกำพร้าที่บิดามารดาหรือผู้ปกครองเสียชีวิตจากการติดเชื้อโรคโควิดเป็นนักเรียนในพระบรมราชานุเคราะห์สามารถเรียนได้สูงสุดตามความสามารถ